นี่อยู่กับช่อง JBK.
สวัสดีกันครับ
com นะครับ
สวัสดีครับจีแล้ว
สี่ชั่วโมงครับ
อ่าครับ
นี่
ตอนนี้ กับ ตอนนี้กับรถรุ่นอะไรครับ
เรียบร้อยมากครับ
เวโรมา
ครับ
เป็นตัว อะไรครับ
ไปเรียกบังลม
อ๋อครับ สุดไหมครับวันนี้
ชุดอยู่ครับ
เริ่มจากจุดหน้าก่อนไหมครับ
ครับ บน อันนี้
นะครับ
บอกแอนสอง คู่ในร้อยห้าสิบครับ
มาดิบเป็นปอกแอนต้องตลาดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็
อ่า
เรือนไม้
เรียนใหม่ ทางรวมใจด้วยประมาณปะหน้าครับผม
ปาหน้าครับปาหน้า แล้วก็เออ
กันตะบัด
อันนี้เป็น แก็บล่า
ครับเรียบร้อย
ประมาณกี่บาทครับ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย ไอตัวนี้ เป็นตัวอะไรครับ
อ่า
อ่านเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็
อ๋อครับ
กันสะบัดครับ
กันบัตรเป็นของอะไรครับ
อ่า
ของอะไรครับกันบัตร
ขอโทษ
ว่าในจือบอกผมจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นี่ดีจี้อยู่กันนะ แล้วก็ประมาณใจรวมใจด้วยประมาณปะหน้าเหมือนกันครับ
ปาหน้าครับ
ครับ
ก็ต่อไปเริ่มมา คลัดครับคลัดมือ
ครับ
เจาะประมาณกี่บาทครับ
ปัน ปันเดียว
อันเดียว
ครับ
ตอนนี้เป็นรถขายสติ๊กเกอร์หรือว่าอะไรครับ
ไม่ใช่ครับ
อะไรครับ
คุณงานร้านกันนะ
เออ
อะไร
ร้านจะเป็นร้าน อะไร ร้านอะไรครับ
อะไรอุปกรณ์ตกแต่งครับโอ้จริงครับ
ครับ
แล้วก็มาจุดหลัง
โอ้ จุดล่างก็ จะเป็น
ไอ้
ดุมโจนะครับ
ลุงจอ หน้าหลัง
ประมาณ
ประมาณสองพันห้าได้ครับ
ประมาณหน้าครับ
แล้วก็ ดองครับ
ขอบครับเป็นกอง
ยูโกครับผม
อันไหนที่ไม่ ลืมที่จะบอกก็ไม่ต้องบอกราคา โยโกประมาณกี่บาท
ประมาณเก้าร้อยครับ
อันไหนที่จำไม่ได้ก็ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ
ครับ
อันนี้ครับ แกนโล
เดี๋ยวเราจำไม่ได้ครับ
เห็นไหม
ครับ
แล้วก็ จานครับ
จานประมาณสี่ห้าร้อยครับ
จานประมาณสี่ห้าร้อยครับ
ครับแล้วก็
ต่อไปก็ spacer ครับ spacer กี่บาท
ประมาณ
อันนี้มายังไงครับ กัด
อันนี้มันสายจิมไหมครับ
อ๋อครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
ปั๊มครับ
ปั๊ม เบมโบ
ปั๊มเบมโบ
อานขี่ครับ
ประมาณ ปันปันปันหน้า
มาหน้าขาจับอะครับ
ค่าค่าจับประมาณที่เลยครับ
แล้วก็จะเป็นสายตัก
สายตัก
เอิน
เตือนครับผม
เต้หรือว่าอันไม่เต้
เต้ครับ
เต้ ประมาณกี่บาทครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยดิบ
ครับ
แล้วก็มาด้านข้าง โอ้โหสติกเกอร์ครับ ประกับกองครับประกับ
ประกับตรงตลาดครับ
ตรงตลาดธรรมดาครับ
ครับ
แล้วก็มาต่อไป ก็จะเป็น
อันนี้มันเป็นสี่ชิ้นครับผม
สี่ชิ้นมาหนึ่ง
หนึ่งสองแล้วก็
สองสามสี่บางตู้ครับ
ครับ
ประมาณกี่บาทได้ครับ
ประมาณ เก้าร้อยครับ
เก้าร้อย
ครับ แล้วก็ยึดเครื่องทำสีใหม่ครับผม
อ๋อครับ แล้วก็เออ เบรกครับ
เบรกประมาณสองร้อยห้าสิบครับผม
นะครับแล้วก็อันนี้การสตาร์ทเป็นของเดิมไหมครับ
ของเดิมครับผมของเดิม
อ๋อครับ ของเต้จากศูนย์เลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็
โอ้โหสภาพนะครับ สายประกวดหรือว่าอะไรครับ
ประกวดครับผม
ประกวด ประกวดมากี่ที่แล้วครับ
ที่เดียว ที่เดียวเลยครับ
ได้ ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ที่สามครับ
ของเดิมไหมครับ
ของเดิมครับผมของเดิม
อ๋อครับ ของเต้จากศูนย์เลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็
โอ้โหสภาพนะครับ สายประกวดหรือว่าอะไรครับ
ประกวดครับผม
ประกวด ประกวดมากี่ที่แล้วครับ
ที่เดียว ที่เดียวเลยครับ
ได้ ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ที่สามครับ
ได้ที่สาม เอออันนี้มัน เป็น
ได้จอครับ
ปักเต้าเจาะ
ครับ
หานมือหรือว่าอะไรครับ
อ่านมือครับ
อยู่ก่อน อะไรครับ
เดี๋ยวหรอก เดี๋ยวเราหยุดสักก่อน
นะครับ ก็อันนี้เป็นต้อนะครับ
ต่อ ต่อเดิมป่าครับผม
เดิมป่าเดิมจากศูนย์ไหมครับ
ครับผม จากศูนย์ครับผม
มีมอกด้วย รูได้ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปก็เป็น โชคไอเอสเต้ไหมครับ
ไม่เด้ครับ
ประมาณ
สองพันได้
สองพันรวมค่าใส่ยังครับ
น้องก็ใส่ด้วยครับ
อ๋อครับ นะครับ อันนี้ที่มาพร้อมกับชุดหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลอง
เจ้าของ น้องเจ้าของขยับมานี่ครับ อ่าครับ อันนี้ก็เมืองครับ ป้ายทะเบียนเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับ
ต้องปนานะ
นะครับ
ออกอร่อย
เอาปาหน้ากันนะ
สวยไม่สวยไม่รู้ไปครับ อันนี้อาร์มสวิงอาร์มยืดประมาณกี่นิ้วเลยครับ
สองพันห้าครับ
ยืดกี่นิ้ว
สองอ้อเยอะยืดสองนิ้วครับ
อ๋อครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
<laughs>
อันนี้ที่มาฟ้องมันถี่ชิ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
สเตอร์ ไล่ประมาณไหนครับ
ก็ถือแบบลายเดิมๆมั้ย
สเตอร์เดิมครับผม
อ๋อครับ สภาพครับ สวยไม่สวยด้วย มีอะไรหลงเหลือไหมครับ
อ่านี่ครับสเตนครับสเตนไทเต
สเตนสเตนเลสนะครับ
เออสเตนเลส ประมาณสองร้อยห้าสิบครับผม
ลงให้ดีครับผม ครับผมตอนนี้ครับ มีอะไรไหมครับเดี๋ยวดูสภาพโดยรวมครับ นะครับ สวยไม่สวยด้วยครับ เลยครับใต้เบาะมีอะไรไหมครับ
ไม่มีตัว
หลายโนดบอก ไม่เอาไม่ยักยัก
ไล่
นี่ไล่หนอตองครับ
จามได้ดีนึงหนึ่งแล้วนะควร
นกตองนะครับ
ตอง ดับ
นะครับ อะไรครับดูครับ ด้านในมีอะไรไหมครับ
ไม่มีนะ
บอกมีแต่ไอ้หยอก
มีแต่ไอตัวยกบ่อครับ
ไอโดลิกครับ
ที่ไหนนอด
ประมาณ
ไล่น็อตประประมาณครับประมาณ
ประมาณ แปดสิบบาทครับผม
นาทีแล้วกล่องอะไรไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับผม
เดี๋ยวจะไปเครื่องไว้ตอนหลังนะครับ
ครับผมเลยน็อตตองด้วย
ไล่น็อตตองนั่งกันเลยครับ
ครับผม
ไล่น็อตตองนั่งกันเลยครับ
ครับผม
สุดไม่สุด เบาะครับเบาะเป็น เบาะเดิมหรือว่าอะไรครับ
บ่อเดิม บ่อเดิมมุมครับผม
อ๋อครับ อันนี้อ๋อครับสุดท้ายก็จะเป็นสเปคเครื่องนะครับ
หมกครับ
หมวกเลยครับ
ครับผม
อ๋อครับ สภาพโดยรวมครับ
มีไปยัง
นี่โว้เออนี่โว้
สภาพโดยรวมนะครับ
บอแล้วนตรงไหนกัน
น็อตตองนั่งกันเลย
บอกแล้วบอกแล้ว ไล่น็อตตองครับสุดไม่สุดไอ้รู้ไหมครับ อ่านะครับสุดท้ายก็มาที่